มองเบื้องหลังนี่ครับผม โอ้ ดูนะครับพี่น้อง พันกอ ปลาที่อยู่บ่ครับพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เดี๋ยวผมขึ้นไปเบิ่งครับผม พี่น้องครับ ด้านหน้าผมเห็นน้ำติ่งนะครับผม เบิ่งครับว่าแม่นปลาอยู่ในเบ็ดเฮาบ่ ลุ้นเบิ่งนำกันครับ น้ำติ่งแตกพางๆออกครับว่างั้น แม่นอีหลีครับพี่น้อง ปลาอยู่ในเบ็ดครับ อู้ ใส่สวยครับพี่น้อง ใส่สวยเลย นี่ เห็นไหมครับพี่น้อง โอ้ ใส่สวยมากครับ แต้มแรกครับพี่น้อง เอ้า ปลาตัวแรก โอ้ ใส่สวยอยู่ครับผม โอ้ โอ้ กินเขาด้านบนครับ คันเบ็ดผมจมน้ำไปเลย แต่ว่าปลา โอ้ อยู่ อยู่ครับพี่น้อง อยู่ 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 ดิ้นอยู่ครับ ดิ้นอยู่ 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 เดี๋ยว ผมตั้งกล้องก่อนนิดนึงครับ ตัวงามบ่ เห็นตัวปลาอยู่ครับพี่น้อง โอ้ ตัวงามอยู่ครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว อ๋อ แต่ว่าลงไปอยู่ใต้หญ้าพี่น้อง โอ้ย มาเลย ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องออกมาหาแนวอยู่แนวกินคือเก่านะครับผม นี่แหละครับผม มาซ้ำหมายครับพี่น้อง ซ้ำหมายปลาค่อใหญ่ครับ สำหรับเบ็ดมื้อนี้ก็นี่ครับ ถือเบ็ดใหม่มาเด้อพี่น้องเด้อ ยักมาใหม่ๆเลย 30 หลังครับผม ใส่ไปรอบวังหันนี่ย้ายหมายครับพี่น้อง บ่หมานครับ ก็เลยว่าสิกลับมาหมายเก่านี่แหละครับ สิพอได้ปลาไปอยู่ไปกินบ่ จั่งมาลุ้นมาชมนำกันเด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับเหยื่อก็เป็นเหยื่อปูครับ จะมาลุ้นมาชมนำกัน พอมีแต้มได้เบิ่งได้ชมบ่ หมายก็เป็นหมายข้างทางข้างถนนเฮานี่ล่ะ ปูก็ไปไต่เอาครับยามมื้อคืน นำป่าเขานาปังครับพี่น้อง ไป เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับผม ไปเสียบเบ็ดนำกันครับพี่น้องบัดนี้ สิมืดสิค่ำครับ นี่ก็เป็นเวลาประมาณ 5 โมงกว่าแล้วครับผม เบิ่งนำกันครับผม นี่เบ็ดชุดใหม่เลยพี่น้อง บรรยากาศกับฟ้าครึ้มครับผม ฟ้าครึ้มๆฝนตกลิ้นเบิดมือครับพี่น้องเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดครับ วิธีการเสียบเหยื่อนะครับผม นี่ครับเหมือนเดิมครับพี่น้องกอเข้าไปข้างตาคือเก่านี่แหละครับ กอขึ้นมา นี่เรียบร้อยครับพี่น้องไปเอาไปย่อนครับผมบัด หลานมาหาอยู่หากินเด้อ ไปหลังต่อไปครับ จะหากินน้ำห้วยน้ำนี่แหละครับพี่น้องเพราะว่า ช่วงนี้ก็ น้ำไฮ่น้ำนาก็พอมีอยู่ แต่ว่าปลาสิบ่ทันได้หลาย หาใส่น้ำห้วยน้ำ คลองไปซะก่อน ปู30หลัง เบิ่งว่าเขาสิได้จักแต้มบ่พี่น้อง มันบ่ ไป หลังต่อไปครับ เขาเพิ่นงามบ่ครับพี่น้อง เขาหน้าปังครับผม เขียวงามคักนะครับ ปลาห้วยนี่หลายครับข้างถนนนี่ จะรุ่นบิ๊กๆเลยเหรอพี่น้อง เบิ่งว่ามื้อนี้สิทำงานบ่เหยื่อปูเฮา 30 หลัง หยอดหยอดใส่เอาเด้อครับพี่น้อง เบิ่งเด้อ หม่องใส่บ่หลายครับ ทางนั้นก็มีเบ็ดคือกัน เบ็ดเขาเจ้าก็มาใส่คือกันครับ แต่ว่าเขาเจ้าเล่นบักใส่แบบ ใส่แช่ไว้ครับ บ่กู้ แต่ว่าผมบ่เฮ็ดจั่งซั้นเด้อพี่น้องเด้อ คันนาเจ้าของ แม่นอยู่ เฮ็ดแบบนั้นมัน ผู้อื่นเขาบ่ได้อยู่ได้กินนำครับ เพื่อผู้อื่นเขาเจ้านำ หาอยู่หากินนำกันครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวใส่หลังนี้พี่น้องเบิ่งหลังสุดท้ายนะครับผม สุดท้ายเลย มาเจอกันทีเดียวตอนยามนะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นเช้า โอ้ ตั้งเพิ่นเอาบุญผะเหวดครับผม บ้านใกล้เคียง หมู่เพิ่นพากันเอาบุญ ของหาปลาเซ้ยอยู่ ไป เดี๋ยวมาเจอกันมื้อเช้าทีเดียวครับพี่น้องครับผม ผมสิได้ไล่ใส่เบ็ดไปเรื่อยๆก่อนครับ ไป ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม นี่ก็เป็นเช้าวันที่ 20 ครับพี่น้อง 20 มีนา พ.ศ. 67 ครับผม พาพี่น้องออกมาเลาะยามเบ็ดนะครับเด้อ เบ็ดเหยื่อปูเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ไว้เมื่อคืนนี่ครับ เมื่อวานนี่ มาลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้อง เบ็ดเหยื่อปู 30 หลังครับ สิได้ปลาจักตัวบ่ จักแต้มบ่ เหยื่อปูหน้าแล้งครับผม อันนี้บ้านผมหน้าแล้งอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อ แต่ว่าน้ำนี่ก็คือมีตลอดปีครับผม มีเอฟซีท่านหนึ่งเนาะ คอมเมนต์มาว่า หน้าแล้งปลาสิมาแต่ไสว่าซั่น คลิปที่แล้วแหม แม่นไปซื้อปลาตลาดมาติพะนะครับพี่น้อง <laughs> ผมก็บ่ได้โต้ตอบอิหยังเพิ่นดอกครับ มันก็เป็นความคิดส่วนตัวเพิ่นเนาะครับเนาะ ผมก็บ่รู้ว่าผมสิเฮ็ดไปเพื่ออิหยังนะครับพี่น้อง ซื้อปลาอยู่ตลาดพะนะ ไปยามเบ็ดเฮาดีกว่าครับพี่น้อง ได้ปลาบ่เช้านี้ มันหมานแน่เด้อพ่อใหญ่เอ้ย ที่ทางเลย เบิ่งหลังแรกนำกันครับพี่น้อง หลังแรกเหยื่อตายครับ เอ้า เก็บขึ้นมาเลยครับผม หลังที่สอง ใส่ในห้วยแล้วครับผม ไปเบิ่งหลังต่อไปครับพี่น้อง เบ็ด 30 หลัง เบิ่งว่าจะได้ปลาจักตัว เหยื่อปู เหยื่อปู ยามนี้เป็นจั่งใด นี่บ่ถืกครับผม ที่สาม ว้า ชมนำกันยาวๆเลยครับพี่น้อง หลังที่สี่ สี่ก็นิ่งครับ เหยื่อบ่ทันตายอยู่ เก็บขึ้นมาเลย นี่ก็ยังนิ่งอยู่ครับพี่น้อง โอ้ย ไปทางใดเบิดปลา มันเบื่อเหยื่อปูแล้วบ่ เพิ่นก็หมานอยู่ครับพี่น้อง ยามเบ็ดมาสิเป็น 10 หลังแล้วครับผม ทันได้ปลาจักแต้มเลย มันมีอาการเลย มองไปหลังใดก็ยังนิ่ง ยังนิ่งอยู่ครับ จั่งใดเบิดปลานี่ บ่ถืก ปลาจักแต้มบ่เช้านี้ นี่ก็บ่ถืกครับ โอ้ ไปเบิ่งนำกันต่อครับพี่น้อง นี่ก็บ่ถืก โอ้ย มันเริ่มเหี่ยแล้วบ่ คนใส่หลายๆ ตื่น เห็นเหยื่อบ่อยากกินแล้ว มองเบื้องหลังนี่ครับผม เห็นไหมครับพี่น้อง พันกอ ปลาสิอยู่บ่ครับพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เดี๋ยวผมขึ้นให้เบิ่งครับผม นี่คันเบ็ดผมครับ อยู่ให้เด้อ นี่ อยู่ให้เนาะ เขี่ยผักบุ้ง ผักอัน โอ้ย คือเบาแท้ครับพี่น้อง โอ้ สูมือ เฮ้ย บ่อยู่เด้อนี่ ส่งนี่ โอ้ยเนาะ บ่อยู่ บ่อยู่อีหลีครับพี่น้อง เอา สั่งว่าจะดึงอยู่ว่าเบ็ดโกงเลยเบิ่งนะ บ่อยู่เนาะ บ่ได้ครับพี่น้อง โอ้ อ่ะ เบิ่งนำกันต่อครับผม บ่หมานเลย ว่าสิได้ปลาตัวแรกใส่ของเนี่ย โอ้ย บ่ถืกซ้ำ บ่อยู่ บ่อยู่ นี่ก็ใส่นำไฮ่นานำเด้อครับผม ใส่เทิงนำห้วยนำไฮ่นา น้องครับ ด้านหน้าผมเห็นน้ำติ่งเด้อครับผม เบิ่งครับว่าแม่นปลาอยู่ในเบ็ดเฮาบ่ ลุ้นเบิ่งนำกันครับ น้ำติ่งแตกฟางๆ ออกครับว่างั้น แม่นอีหลีครับพี่น้อง ปลาอยู่ในเบ็ดครับ อู้ ใส่สวยครับพี่น้อง ใส่สวยเลย นั่น นี่ เห็นไหมครับพี่น้อง โอ้ ใส่สวยมากนะครับ แต้มแรกครับพี่น้อง เนาะ เดี๋ยวผมเอาขึ้นให้เบิ่งครับผม แต้มแรก แต้มแรก ตัวแรก ปลาตัวแรก โอ้ สวยๆ อยู่ครับผม โอ้ โอ้ กินเขาด้านบนครับ ขอบปากด้านบน โอ้ สวยๆ อยู่เด้อครับพี่น้องเด้อนี่ โอ้ แปะโลคือกันอยู่ครับผม โอ้ พี่น้องเบิ่งไซส์ปลาติล่ะครับ ตัวงามครับ อ้วนดีครับผม แต้มแรก แต้มแรก แหกหมาน หมาน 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 หมานสิบ่มีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งซะแล้วเช้านี้ มาแล้ว ตัวแรก นี่ครับผม แหกหมานครับพี่น้อง แต้มแรกสวยๆ ครับ เก็บครับผม นี่ ตัวงามอยู่ เขาเบ้าตาเลยครับผม เนี่ยมาไต่ไก่เห็นแต่น้ำติ่งครับผม แล่นเบิ่งตัว ไป ไปลุ้นนำกันต่อครับ บาดนี้ แต้มแรกมาแล้ว หมานแล้วพี่น้อง บ่แหวแล้วครับบัดนี้ บรรยากาศตอนเช้ามื้อนี้ก็เป็นสีฟ้าครึ้มๆ ครับผม คือจั่งสิมีฝนนี่ล่ะพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็ตกครับ ตกอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น ตกแต่ว่าตกแล้วก็หยุด ตกแล้วก็หยุดครับ นี่ ตกบ่แฮง ตกตกหยุดหยุด ไป ลุ้นเบ็ดนำกันต่อครับบัด เงียบกริบ บ่ถืก เดี๋ยวจั่งออกมาเก็บนะครับพี่น้องเนาะ ไป ยามไปก่อน นี่ก็บ่ถืก ว่ามันสิมีบักโลมาลำอีกซะ นี่ก็บ่ถืกครับ ถืก โอ้ย ทางใดเบิดอ่ะ นี่ก็เป็นตาล่ำก็บ่ล่ำ นี่ดินปัวๆ อะไรหยัง เบ็ดผมก็สิเบิดแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ เหลืออยู่บ่ถึง 10 หลังครับ โอ้ โอ้ พี่น้องเบิ่งหลังนี้ก่อนครับนี่ คันเบ็ดผมจมน้ำไปเลย แต่ว่าปลา โอ้ อยู่ อยู่ครับพี่น้อง อยู่ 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 ดิ้นอยู่ครับ ดิ้นอยู่ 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 เดี๋ยว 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 ผมตั้งกล้องก่อนนิดนึงครับ หมาน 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 แต้มที่สอง โอ้ น้ำก็ไหลครับพี่น้อง โอ้ ออกยาก เอ้า เห็นละ แบบนี้บ่เหมือนกันนะ ตัวงามบ่ เห็นตัวปลาอยู่ครับพี่น้อง โอ้ ตัวงามอยู่ครับ พี่น้อง พี่น้อง โอ้ แต่ว่าลงไปอยู่ใต้หญ้าพี่น้อง โอ้ย มาเลย สูสีกับวังหันครับ แต่ว่านี่ก็วังหันน้อยนึงอยู่ นี่ อ้วนตุ๊บเลยพี่น้องเลย นี่ครับผม หอดบ่หอดดอกครับ บ่หอดโลดอก ประมาณ 5 ขีด เดี๋ยวเบิ่ง เอ้า เก็บครับ สวยๆ ครับพี่น้อง แต้มที่สองครับ มาแล้ว แต้มที่สอง สวยๆ บ่ถึงโลครับ ตัวนี้บ่ถึง แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง ตัวงาม ตัวงาม โอ้ ปลาอ้วนดีเลยพี่น้อง แน่นตุ๊บเลย กำมือเดียวบ่หุ้มนะครับ ลองเบิ่งใส่ปลาครับผม สวยๆ ครับพี่น้อง เก็บครับผม หมาน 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 หมานแล้ว หมานแล้ว แต้มที่สองมาแล้ว อึ๊บ โอ้ ตัวนี้กินข้าวดีเลย ถืกหม่องแข็งพร้อม อดได้บ่น้อ โอ้ ได้อยู่ เก็บ มัน แต้มที่สอง อึ๊บ ขอเบ็ดก็ โอเค มือง้างครับ ไปลุ้นกันต่อครับผม เบ็ดจะหมดแล้วครับพี่น้อง น้ำนี่ก็บ่ถืกครับ น้ำยามมื้อเช้าเป็นสีมันๆ จังซี่ครับ คราบน้ำบ่มีออกซิเจนเนาะพี่น้องเนาะ นี่จังซี่ นี่ก็บ่ถืก <coughs> ใหญ่ดิ้นพัวพัวอีกนี่เป็นหยัง อันนี้บ่ถืกครับ บ่ถืก เอ้า เหลืออีกสองสามหลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันครับ หมานบ่ ตื่มกันอีกนี่เป็นหยัง บ่ถืก นี่บ่ถืกนะ หลังสุดท้ายครับผม สุดท้าย สุดท้าย สุดท้ายก็บ่ถืกครับพี่น้อง เอ้า บาดนี้ ผมไล่เก็บเบ็ดกลับคืนก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวขึ้นไปเจอกันทีเดียวครับ อยู่เทิงรถครับพี่น้อง ไป ไปเบิ่งผลสรุปเฮาครับมื้อนี้ ครับพี่น้องครับผม หมานอยู่ครับพี่น้อง ได้สองแต้มครับเช้านี้ครับผม ปลาพอได้ไปอยู่ไปกินนะครับพี่น้องเนาะ เบ็ด 30 หลังครับ เหยื่อปูมื้อเช้า อากาศครึ้มๆ ก็กินอยู่ครับพี่น้อง หลุดไปตัวหนึ่งครับ หลุดไปได้จังได๋ เบ็ดก็บ่ง้าง ของมันถืกหน่อยซะเบิ่ง อ่ะ จังได๋ก็ฝากพี่น้องจักหน่อยนะครับผม ฝากพี่น้องซอยกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับพี่น้องเด้อ ผมจะได้มีกำลังใจหาคลิปมาให้พี่น้องได้ชมต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกราบลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับผม โอกาสหน้าเฮาจะมาพบพ้อกันใหม่ครับ ไปหาอยู่หากินแนวใดพี่น้อง ซอยติดตาม ซอยเบิ่ง ซอยแยงผมคือเก่านี่เด้อครับพี่น้องเด้อ มาเบิ่งผลงานเฮาครับบัดนี้ เสร็จแล้วผมก็สิขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ไปครับ สำหรับผลงานเช้านี้เฮาครับพี่น้อง โอ้ สองแต้มครับพี่น้อง สวยๆเลย สองตัวนี่โลกว่าอยู่แล้วครับ ตัวละประมาณ 5 ขีด 6 ขีดเนาะ คิดว่าประมาณนี้แหละ กำเต็มมือไหมครับ กำล้นมือ มันกำเต็มมือ เอา ไปครับผม